ประธานลู่ครับบอสทั้งสองท่านผมขอยกเลิกความร่วมมือในวันนี้เพราะอะไรครับประธานลู่
บ้านหนาวมากพี่น้อง สวัสดีทุกคนครับ แต่ว่าก็กินข้าวครับ กินข้าวกับอะไรไปดู แกงผัก
ประธานลู่ ทำไมคุณ
แกง
ยอมยกเลิกความร่วมมือที่สำคัญ
กับปลาหมึก เขาเรียกแกงอะไรแม่
ต้มจับฉ่าย
โอ้ต้มจับฉ่ายตัวหน่อยลืม ต้มจับฉ่าย
ตั้งแต่มื้อพุ่นล่ะ
ตัวหน่อยก็กินนี่แหละ แค่ว่าต้มใส่ตู้เย็นเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็มาอุ่นกินเปียๆพี่น้อง เมนูสุขภาพ แต่หน่อยกินกับน้ำพริกเดี๋ยวทอดไข่
แซ่บดีเดะ กินคนละเทื่อ
กินคนละเทีย แต่หน่อยก็สิทอดไข่ครับผมทอดไข่เจียวแล้วก็กินกับน้ำพริก แล้วก็กินผัก ต้มผัก เดี๋ยวทานมันหมดแต่หน่อยสิบอกแพ่ว่าซื้อมาอีก เพราะว่า
มันกินได้ตลอดนะ
มันกินได้ตลอดแล้วมันแซ่บแหมพี่น้องแฮงแฮงอุ่นแฮงเปียแฮงนัวเนาะแม่เนาะ
มันเปื่อยแฮ่งแซ่บ
อืมแฮงเปียแฮงแซ่บพี่น้องแล้วก็เวลาเฮาตื่นเช้ามาเฮารู้สึกว่า มันสบายท้องเฮาแหมนี่ เห็นบ่เปียๆเลย ของแพรว่าแล้วก็สิซิดซอสเอ่ออิหยังก็เขาเอิ้นแม็กกี้นิดนึง
ภูเขา
เออภูเขาบ่แล้วก็ซิดซอสแล้วก็แล้วก็มีปลาหมึกมีซ้ำนี่แหละพี่น้อง ตาหน่อยก็สิทอดไข่กับ เอ่อแกงนี่แหละเพราะว่าเพิ่นอุ่นถุงหนึ่งแค่ว่าเราเฮ็ดแล้วเราก็เฮ็ดเป็นถุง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 ไว้มันเป็นตาหน่อยนี่สิมักแบบ ถ้า เอ่อ ถ้าคั่วกลิ้งก็สิเนาะแม่เนาะเป็นอาทิตย์กินเนี่ยคั่วกลิ้งอะ
อันนี้ก็อาทิตย์
ถ้า เออ กินจนหมดครับ ถ้า เอ่อ อันนั้นอิหยังก็แม่ หัวไชโป๊แม่
อืม
เออ
วันจันทร์ที่ซื้อมาให้
หัวไชโป๊ก็สิกินแต่หัวไชโป๊ทั้งอาทิตย์ ผัดใส่ไข่แค่ว่าก็สิผัดให้ เอ่อ กลับมาจากขายของเราก็สิเฮ็ดกับข้าวให้ เฮ็ดบ่ยากครับผม ถ้าแต่หน่อย แล้วถ้าเฮ็ดอย่างอื่นตาหน่อยก็สิบ่กิน บ่ บ่อยากแหม เพราะว่าตั้งใจสิกิน คือตั้งใจสิกินอันนี้ทั้งอาทิตย์แล้วก็สิกินทั้งอาทิตย์เลย ถ้าอยากกินคั่วกลิ้งก็สิกินทั้งอาทิตย์
ง่ายอยู่พี่น้อง
อืม ถ้าอยากกินหัวไชโป๊เป็นบ่แม่ เออ หัวไชหัวไชโป๊หัวไชทับผัดใส่ไข่อะก็สิกินทั้งอาทิตย์เลย
กินจนเบื่อ
บ่เบื่อ
แล้วก็วนมาอีก
บ่แม่นบ่เบื่อจนมันหมดที่ซื้อมาน่ะ หัวไชโป๊เลาซื้อมาสองขีดจั่งซี้ ขีดละยี่สิบบาทก็
ได้อาทิตย์หนึงหมดเนี่ย
เออ ได้อาทิตย์หนึ่งเลาก็ผัดใส่ไข่พอได้ถ้วยถ้วยน้อยไว้ให้ตาหน่อยจั่งซี้ผัดใส่ไข่หน่วยหนึ่งจั่งซี้
ซื้อมายี่สิบบาท
ตาหน่อยก็ อือตาหน่อยก็สิมากิน มันหวานดี แล้วผัดแซ่บเดะผัดใส่ไข่ใส่ไข่เป็ดแฮ่งแซ่บ
วันจันทร์ที่ซื้อมาให้อะ
อืม ตาหน่อยก็สิกินหัวหัวไชโป๊ตาหน่อยก็สิกินกับคั่วกลิ้ง แล้วก็ซื้อพริกแกงพริกแกงพริกแกงคั่วกลิ้งมา แล้วเลาก็ซื้อหมูสับมาแพ็กเป็น แพ็กเป็น เอ่อ พอพอกับข้าวพอกับข้าวตาหน่อยแหมก็ประมาณถ้วยน้อยหนึ่งนี่แหละคั่วกลิ้งเนาะแม่เนาะ
กินง่ายๆแล้วพี่น้องยามมื้อแลงอันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัด
อืม มื้อมื้อวันจันทร์ซื้อเลยเด้อหัวไชโป๊
ยี่สิบบาทก็เหลือเพิ่น
ซื้อมาเลยสองขีดเลย ขีดละยี่สิบหนึ่งเนาะแม่นบ่ขีดละจักบาทแม่
อืม ยี่สิบ
เออ ซื้อมาสองขีดเลย ถ้ามันเกินมันแซ่บยามมื้อแลงตาหน่อยกินข้าวจ้าวครับผม
สำหรับนี่นี่ก็ไก่ทอด
เชื่อบ่พี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจว่าสิเอาไส้กรอกที่เมียเอ่อเหลือจากเพิ่นยัดแล้วเหลือส่งลูกค้าแล้วเพิ่นให้ เออ เอาไปย่างกินกับข้าวเด้อข้อยบ่มีเวลามาส่งข้าวเจ้าเด้สั่วลูกสิเอ่อแล้วเต้นแล้วหยังแล้วกิจกรรมที่โรงเรียนตาหน่อยก็เลยว่าเออเดี๋ยวข้อยเอาไส้กรอกไปย่างกินก็ได้แม่กับไข่ดีนะติดไข่ไปแม่
บ่ได้กินทำไม
สี่สี่ไม้อะสี่สี่ชิ้นน่ะแค่ว่าให้ตาหน่อยไปกินกับข้าวอะเอา
เบิดเลย
เออ ลูกค้ามาขอข้อยขอซื้อซะนี่อู้เอาเอาก็เอาเถอะครับ ตอนนั้นเหลือสองไม้เหลือเหลือเหลือนั่นสองไม้เขาเจ้าก็ขอซื้อ
อืม
อืมแต่ว่าถ้าเอาไปหลายๆพันถ้าแพ้ว่ายัดยัดไปหลายๆจั่งซี้พันมันเนาะคือ มันเป็นของกินกับข้าว
ได้หลายลูกค้าบ่มักเนาะ
อืมแม่น
ลูกค้ามักกระจิบกระจอก
อืม พอให้เป็นทางเลือกติ แต่ว่า คิดว่าสิ
ลูกค้ามาซื้อนำข้อยมื้อนี้ลูกค้า
เอา
เขาเจ้าสิไป ยิงปลารึไปหยัง
โอ้ เห็นบ่
แม่ค้า ผมซื้อแหน่ครึ่งไม้ซั้น
เลาเว้าหยอก
อืม
ถ้าว่าเครื่องไม้ลูกค้าเว้าหยอก
อือมาสองคน
อืม
ผมสิไปแบ่งกันกินดอกซั้นเพิ่นก็ซื้อห้าสิบบาทพู้นแหล้ว
อืม บ่มี ถ้าลูกค้าข้อยนี่ข้อย ขี่รถมาข้อยรู้เลย แน่นอนบ่ <laughs> แน่นอนบ่แม่
เราไปขายเราก็ต้องจำลูกค้า
ขี่ขี่รถมา แม่ ลูกค้าข้อยมาแล้ว จัดให้แหน่ อีหลี อะไรลูก เฮ้ย มันมีไฟด้วยเหรอ อ๋อมันเลี่ยมๆ ตาหน่อยสิจำลูกค้าดี ส่วนแพรวาเลาบ่ค่อยได้ไปขายเลาก็อาจสิบ่รู้จักลูกค้าเท่าใด
ฝ่ายผลิต
ฮะ
ฝ่ายผลิตสิไปรู้ได้จั่งใด
อืม ลางเที่ยเขาเจ้าถามว่า เอ่อ แม่นร้านเดียวกันอยู่บ่ว่าซั้น ลางเที่ยเขาเจ้า อ๋ออันนั้นแฟนผมเลามาช่วยเลามาเปลี่ยนผมไป เอ่อ กินข้าวกินน้ำครับ
มีคนหนึ่งลูกค้าเจ้า
อืม
ขี่รถมาเลามาซื้อไส้กรอกเลาถามว่าหมู่เจ้าไปรับมาแต่ไสซั้น
อืม
ข้อยเลยว่ารับหยังล่ะแม่ค้า โอ้ รับหยังล่ะจ้า ข้อย
เออ เขาเจ้าถามข้อยดีดีเขาเจ้าถามว่า เจ้าเป็นพวกเจ้าไปรับมาแต่ไสโอ้ผมบ่ได้รับครับผมเมียผมเฮ็ดว่าซั้น เมียผมมันเลามักเฮ็ดครับผมเฮ็ดแหนมเฮ็ดหยังเลามักเฮ็ดว่าซั้น
ข้อยว่าบ่ได้รับ ข้อยเฮ็ดเอง เจ้านี่บ่ซั้น ลูกค้าตาน้อย เจ้านี่บ่เฮ็ดซั้น
เขาเจ้าบ่เคยเห็นแพรวาไป นอก คือเลาไปเลาก็ไป บ่ถึงชั่วโมงแหมพี่น้องไปเปลี่ยนตาหน่อย มาเฮ็ดธุระส่วนตัวจั่งซี้ อืม มาเข้าห้องนงห้องน้ำจั่งซี้ตาหน่อยก็ โทรมาบอกเลาเลาก็ไปเปลี่ยนให้จั่งซี้ ส่วนมากเลาสิอยู่เฝ้าบ้าน อยู่อยู่บ้านอยู่เฮ็ดไส้กรอก ลางเที่ยเลา เอ่อ ก็ยากงานเลาคือกัน บางเที่ยเลาขายปลาได้จั่งซี้เลาก็ เฮ็ดปลาเฮ็ดหยังแหม อืม ลูกค้าปลาอยากอุดหนุนจั่งซี้เนาะ ลูกค้าเก่าเก่าเพิ่นเพิ่นก็ช่วยอุดหนุนช่วยจุนเจือครอบครัวเรา ก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายหลาย ที่เพิ่นให้ความรักและ
แม่น
ช่วยอุดหนุนเนาะ
อืม ลูกค้า ลูกค้าที่มาซื้อมีแต่ลูกค้าเก่าเก่า
อืม ส่วนส่วนมากลูกค้า มีแต่ลูกค้าเก่าเก่าที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจแล้วเพิ่นอยากอุดหนุนเรา
อืม แม่น
อืม
แล้วก็สิมีลูกค้าประจำ ลูกค้าที่แบบว่า ตั้งแต่เราเปิดใหม่ใหม่หั้น เพิ่นก็ยังซื้ออยู่
แม่น ด้วยความซื่อสัตย์และความจริงใจ ตาหน่อยนี่
ซึ่งโดนโดนเพิ่นสิมาซื้อเทื่อเพิ่นก็ยังซื้อ
อืม
ตั้งแต่เพิ่นเปิดขายใหม่ใหม่ เพิ่นก็ยังวนมาซื้อวนมาซื้อเรื่อยเรื่อยจนว่าเท่าซุมื้อนี้เอ้า จน nene สิหกปีอะ
เราเฮ็ดคุณภาพก็คือเก่าแหม เฮ็ดคัด ปลาคัดหยังเราก็ เฮ็ดให้เพิ่นด้วย บ่แม่นเฮ็ดด้วยอันนั้นเดะ เฮ็ดด้วยเฮ็ดด้วยใจออกไปด้วยใจแหมพี่น้อง อะ ไปก่อนพี่น้อง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว สวัสดีครับ
อะไรลูก
คลิปคลิปรายตั้ง